ถ้าเขาไม่ดีสมมติว่า อี ยู เนี่ยเขาเขาถดถอยมากกว่าเดิมลงไปอีก หรือว่าจีนบอกว่าจะเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ๆมันเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็หายไปเยอะนะครับ เพราะเราค้ากับเขา สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เราค้ากับเขาเนี่ยประมาณ สิบ สิบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ อี ยู นี่เราค้ากับเขาประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคือถ้าสองประเทศนี้ไปมันก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเข้าไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาถดถอยเนี่ยเราเรากระทบทันทีเลยใช่ไหมครับ น้ำมันกำลังแพงขึ้นนะครับ น้ำมันเนี่ยแพงขึ้น ซึ่งก็ต้องระวังเรื่องต้นทุนของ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 การใช้ เรื่องของน้ำมันนะครับ ค่าเงินเนี่ยนะครับของเราตอนนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ในในเกณฑ์ที่ภาวะปกติ เทียบเท่ากับประเทศคู่แข่งของเรานะครับ เทียบเท่ามาเลเซียนะครับ เทียบเท่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ เราเราถือว่าค่าเงินปัจจุบันนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า แถวนี้เนี่ยถือว่าเรา เราน่าจะแข่งขันได้นะครับ ผมว่าอยู่ที่ตัวเราเองตอนนี้ อยู่ที่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเรานะครับ หาตลาดใหม่ <coughs> นะครับ จริงๆแล้ว การผลิตเนี่ยไม่ควรจะลดลง การผลิตเนี่ยควรจะ ควรจะต้องผลิตให้มาก ขายให้ได้นะครับ ส่วนเกินที่ที่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ต้นทุนมันจะถูกลง ต่อต่อหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการ <coughs> หาตลาดใหม่เนี่ย ผมก็คิดว่า มันไม่จำเป็นต้องไปขายในราคาที่สูงก็ได้นะครับ ถ้าเราขายในราคาเหมือนกับว่าแนะนำสินค้าเข้าไปก่อน เพื่อเปิดตลาดเนี่ย มันก็เป็นวิธีหนึ่งของของ ของการค้าขายนะครับ นะครับก็ก็อยากจะแนะนำผู้ประกอบการว่า มันมีช่องทางเยอะแยะนะครับ ที่ถ้า ใช้เวลามาร่วมกันคิดร่วมกันดูแล้วเนี่ย ทีละจุดทีละจุดไปเนี่ยนะครับ ผมว่า ก็ยังยังมีโอกาสนะฮะ ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือความมั่นคงของของ บ้านเรานะฮะในเรื่องการเมืองนะครับ ถ้าในเรื่องการเมืองเนี่ยไม่มีอะไรมากระทบแล้วอยู่อยู่ได้นิ่งเนี่ยครับ การประกอบธุรกิจจะราบรื่น การลงทุนจากต่างประเทศก็ยังไหลเข้ามานะครับ คือผมคิดว่าการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยจะมีส่วนช่วยเยอะ เราก็ถามในในวงธุรกิจว่าเอ๊ะมันคือกลัวอะไรก็คือกลัวตัวนี้ตัวมันไม่มั่นคง คือถ้ามั่นคงอย่างกับที่ผ่านมาสองปีถ้ามั่นคงเนี่ยเราเติบโตโอเคเลย